โลกนี้มีการศึกษาอยู่มากมายหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่ามีการศึกษาอยู่รูปแบบหนึ่งสามารถจะทำให้คุณจบปริญญาตรีดีกรีสหรัฐอเมริกาได้ โดยการใช้เวลาเพียงครึ่งปีเท่านั้นเองเป็นรูปแบบการเรียนออนไลน์ 100%เต็มครับ กล่าวคือไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่สถาบัน หรือไปนั่งเรียนอยู่ แต่จะต้องเรียนจริง ๆ ผ่านออนไลน์นะครับ ถ้าสนใจผมจะเล่าให้ฟัง ถือว่าเป็นเรื่องที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าการเรียนในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ใช้เวลา 4 ปีจบใช่ไหมครับ อย่างเร็วๆก็ประมาณ 3 ปีครึ่ง แต่ปัจจุบันนี้มีระบบที่เรียกว่า Fast Track Degree Program ที่สามารถจะทำให้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีได้อย่างเร็วสุดภายในครึ่งปีเท่านั้นเอง ทั้งนี้ก็เกิดจากกระบวนการการเอาค่าประสบการณ์ในการทำงานจริง มาพิจารณาให้กลายเป็นเครดิตทางการศึกษาครับ สามารถจะตัดเอาวิชาที่เป็นความรู้พื้นฐานที่รู้อยู่แล้วจากการทำงานก็ไม่ต้องมาเรียนซ้ำครับ แต่การศึกษาด่วนรูปแบบนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาแทนที่ชีวิตการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยนะครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อคนวัยทำงานนี่แหละครับ ที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติม รวมไปถึงอยากได้ปริญญาตรีสักใบ เพื่อใช้อ้างอิงวุฒิการศึกษา รวมไปถึงคนที่มีปริญญาตรีอยู่แล้ว และอยากจะได้ปริญญาตรีใบที่ 2 จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งหนึ่งในสถาบันที่มีรูปแบบ Fast Track แบบนี้นะครับก็มีชื่อว่า USILACS ย่อมาจาก United States Institute of Language and Clerical Studies ก็คือสถาบันด้านภาษาและการเรียนของอเมริกานะครับสำนักงานใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา เปิดให้เรียนในรูปแบบออนไลน์จากไทยเราได้แล้วในวันนี้ครับ โดยหลักสูตร Fast-Track ของ USILACS มีชื่อว่า HESAP ย่อมาจาก Higher Education Skill Equivalency Accreditation Program ครับ มีคณะกรรมการ HESAP Review Committee เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบประวัติ วัดค่าประสบการณ์การทำงาน รวมไปถึงวุฒิการศึกษาก่อนหน้า เอามาประเมินครับ ประเมินเป็นเครดิตทางการศึกษา เพื่อให้ข้ามไปเลย ข้ามไปเรียนในคณะที่สนใจได้ ซึ่ง USILACS ก็มีอยู่ 4 คณะด้วยกันนะครับ ได้แก่คณะ Business เรียนรู้ด้านธุรกิจ คณะ Education นี่คือศึกษาศาสตร์ แล้วก็ยังมีคณะ Counseling ก็คือการเป็นที่ปรึกษาด้านครอบครัวครับ แล้วก็ปิดท้ายคณะ Social Science ก็คือสังคมศาสตร์นั่นเอง โดยแต่ละคณะก็จะมีสาขาย่อยให้เลือกเรียนได้ตามความชอบเลยครับ เอาละครับ ผมมาเปิดการเรียนการสอนของ USILACS ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยดีกว่า นี่ฮะ จุดที่เราจะเริ่มคือ LD Student Portal นะครับ อันนี้ก็คือหน้า Portal กลางใช่ไหมครับ ของนักเรียนที่จะเข้ามาเห็นทั้งหมดเลยว่าเราเรียนหรือเราสอบไปแล้วกี่วิชา จะจบปริญญาตรีจาก USILACS ได้เนี่ยต้องผ่าน 40 วิชานะครับ แต่ละวิชาก็มีข้อสอบอยู่ 40 ข้อ ต้องทำให้เสร็จภายในเวลาชั่วโมงครึ่ง ฉะนั้นเมื่อเข้ามาปุ๊บนะครับ แต่ละวิชาเมื่อคุณดูแล้ว คุณสามารถที่จะอ่านเนื้อหาทั้งรูปแบบการอ่าน text กับการดูวิดีโอ ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปโต้ตอบสดๆกับผู้สอนนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการสอนสดแบบนั้น แต่ว่าเมื่อคุณดูเนื้อหาวิชาต่างๆนะครับที่คุณกดเข้าไป คุณก็สามารถที่จะอ่านจนมั่นใจ หรือดูคลิปจนคุณมั่นใจว่าคุณจะสามารถ start exam หรือเริ่มสอบได้ เมื่อสอบเสร็จก็จะรู้ผลเลยว่าผลการสอบเป็นอย่างไร ถ้าพอใจ ก็ไปสู่วิชาต่อไป แต่ถ้าไม่พอใจครับ คุณยังมีสิทธิ์ทำสิ่งที่เรียกว่า Premium Exam อันนี้เป็นการขอสอบใหม่แบบไม่จำกัดเวลา ในหนึ่งหลักสูตรนี่คุณจะทำได้สูงสุดเพียงแค่ 10 รอบเท่านั้นนะครับ ด้วยอัตรา 45 เหรียญก็คือประมาณ 1,400 บาท หลังจากผ่านทั้ง 40 วิชาแล้ว คุณถึงจะได้รับใบปริญญาครับ ใบปริญญาหน้าตาแบบนี้ แม้ว่า USILACS เป็นหลักสูตรออนไลน์ 100%แต่คุณไม่ต้อง print transcript เอง หรือพิมพ์ใบปริญญาเองนะครับเขาจะส่งมาให้เป็นใบปริญญาบัตร genuine แบบนี้เลยนะครับ มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ transcript นะครับที่ถูกต้องแม่นยำออกมาใช้สมัครงานในประเทศไทยได้ แต่ถ้าสถานประกอบการไหนต้องการความมั่นใจมากขึ้นนี่ทาง USILACS จะติดต่อสถานกงสุลไทยในรัฐฟลอริดานะครับเพื่อออกเอกสารตาครุฑแบบนี้ เพื่อเสริมความมั่นใจให้กับสถานประกอบการที่ต้องการเอกสารทางราชการไทยครับ คุณพรทิพย์ดูแลด้าน admission counselor ก็คือที่ปรึกษาด้านการรับนักศึกษาเข้าเรียนในประเทศไทยด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าจะถามลึกหน่อย ผมเองก็อยากรู้ว่าเนี่ยอย่างนี้คือหน้าตาของใบปริญญา ซึ่งก็ดูมีศักดิ์และสิทธิ์ดีมากๆเลยล่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขทางกฎหมายอะไรไหมที่จะรับรองว่าใบปริญญานี้ใช้ได้แน่ๆครับ
ก็เราได้รับรองมาตรฐานจากกระทรวงศึกษาธิการของรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะคะ ดังนั้นนักเรียนทุกคนที่เรียนจบจากสถาบันของเรามั่นใจได้เลย เพราะว่าใบปริญญาของเขาจะถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
คุณภาพของนักศึกษาที่จบมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เราสามารถมั่นใจในเรื่องนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีหลักสูตรที่เข้มข้น
ฮะ
แล้วก็หลักสูตรถูกออกแบบมาอย่างดีสำหรับนักศึกษาที่ต้องการศึกษาออนไลน์ ดังนั้นสามารถมั่นใจได้ว่าหลังจากจบการศึกษา คุณจะได้รับความรู้ แล้วก็นำใบปริญญานี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์นักศึกษาด้วยจะได้เห็นคุณภาพหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ
ดีค่ะ
เยี่ยมไปเลย Welcome Miss Amy Olga, the bachelor degree from USILACS, to our show. How has your USILACS degree helped you to do the job in Thailand?
It's helped me numerous ways right from the very start, because first it gave me the confidence that I needed to visit schools in person, show them proof of my credentials, and seek part-time employment. After that, the USILACS program continued to enhance my teaching because it helped me to have more ideas for fun games and be more adept with my classroom management. It really gave me the professional edge and the training that I feel like I needed so much. So having the degree has been a real game changer for me personally because it is the reason I've been able to stay in Thailand. With it, I had all the documents I needed to move forward with obtaining legal employment.
If we talk about outside Thailand, do you have experience to use the degree in other countries?
Yeah, the degree's also been accepted with the Chinese school that I'm employed with online.
Cool. น้องกรุณาก็เป็นบัณฑิตจาก USILACS เหมือนกัน จบคณะไหนมาครับ
คณะ Business ค่ะ
แล้วการเรียนการสอนที่เรียกว่าเป็นปริญญาตรีจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เอาจริงๆ ยากไหมฮะ
ก็ไม่ได้ยากเกินไปค่ะ เพราะว่าเพชรรู้สึกว่าหลักสูตรของเขาเนี่ยค่อนข้างเอื้อต่อคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ในการเรียนการสอนของเขาเนี่ยเป็นรู้สึกว่าค่อนข้างดึงทักษะของเราช่วยพัฒนาทักษะของเราทางด้านภาษาด้วย ส่วนการสอบก็ไม่ได้ต้องกังวลมากจนเกินไป เพราะว่าคำตอบก็มีอยู่ในเนื้อหาหมดเลยค่ะ
งั้นพี่ถามถึงโอกาสดีกว่า พอเรามีปริญญาตรีแล้วเนี่ยโอกาสในการทำงานมันมีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมบ้าง
พี่คิดว่ามันเป็นความมั่นใจของเราค่ะในการรับหน้าที่รับผิดชอบที่มากขึ้น หรือว่าในทักษะที่เรามั่นใจที่จะพูดคุยกับคนต่างชาติในที่ทำงานมากขึ้นค่ะ
โดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยจะจบได้ภายในครึ่งปี แต่น้องเพชรเนี่ยเราทราบมาว่าเป็น best case ของ USILACS ในเมืองไทยเลยที่จบได้ภายใน 3 เดือนทำไมถึงเรียนได้เร็วขนาดนั้นกับหลักสูตรปริญญาตรีครับ
ค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าความสนใจทางด้านภาษาค่ะเมื่อเรียนใช่ไหมคะรู้สึกว่าอยากฟังอีกอยากเรียนต่ออยากเรียนต่อก็เลยคิดว่าทำให้เราสามารถที่จะ plan เวลาในการที่จะทำ test ได้เร็วขึ้นค่ะ
อ๋อเอาละครับเราอยู่กับคุณมาซาฮิโร่มิซูโน่นะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ซูมมาสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้พูดไทยชัดเลย คุณมาซาฮิโร่เรียนด้านไหนที่ USILACS ครับ
เกี่ยวกับ Business Administration นะครับ
การเรียนจาก USILACS เป็นยังไงบ้างครับ ช่วยต่อยอดการทำงานอย่างไรได้บ้างครับ
ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ใช้ปริญญาที่ผมได้รับได้เรียนกับ USILACS ทำงานเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย คือผมได้จบโรงเรียนมัธยมปลายที่อเมริกานะครับ หลังจากเข้ามหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นแค่1 ปี ผมได้ออกจากมหาวิทยาลัยนั้น คิดว่าน่าจะมีโอกาสอีกที่จะเรียนนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีโอกาสเลยจากเวลาและงานที่ผมทำ
ครับ
ผมรู้เกี่ยวกับ USILACS ผมจะสามารถใช้ประสบการณ์ที่ผมมีเป็นเครดิตได้ก็เลยผมก็ดีใจและก็ได้สมัคร USILACS นะครับ
เยี่ยมเลย ผมได้ยินก็ดีใจ เพราะว่าผมเองก็ฝันไว้ว่าอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเรียนต่อกับคุณมาซาฮิโร่แล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากสำหรับเวลานะครับวันนี้ ซึ่งหนึ่งในคณะเด่นของ USILACS ก็คือคณะ Education นะครับ ก็คือเรียนเพื่อที่จะไปเป็นครูสอนภาษา มีผู้จบการศึกษาจาก USILACS มากมายนะครับ ที่กลายเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับชาวต่างประเทศ ซึ่งการจะเป็นครูในประเทศไทยนั้นอาจต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพครูร่วมด้วยนะครับ ซึ่งวุฒิการศึกษาของ USILACS จะสามารถเป็นได้เลยกับการสมัครเป็นครูผู้ช่วยหรือผู้สนับสนุนการสอนครับ การจะเป็นครูสอนภาษาแบบมืออาชีพนะครับอาจต้องใช้ใบรับรอง TESOL หน้าตาแบบนี้ TESOL ย่อมาจาก Teaching English to Speakers of Other Languages ก็คือการสอนภาษาอังกฤษให้กับบุคคลที่เขาใช้ภาษาอื่น ถ้าจะเรียนจบจาก USILACS ในหลักสูตรชื่อว่า TESOL Origins and Methodology Degrees ก็จะได้รับใบรับรองหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้แนะนำให้คนไทยที่ภาษาอังกฤษแข็งแรง เมื่อได้ TESOL มาแล้ว คุณก็สามารถที่จะไปสอนภาษาอังกฤษให้กับคนทั่วโลกได้เลย ส่วนคณะอื่น ๆ ครับ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจาก USILACS ในไทย คุณสามารถจะใช้ปริญญาตรี จากสหรัฐอเมริกาในการเปิดโอกาสในการทำงานใหม่ๆได้อีกมากเลยนะครับ โดยใช้เสริมกับวุฒิการศึกษาที่คุณสำเร็จมาแล้วในไทยครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องสำคัญแล้วล่ะครับว่าจะเป็นนักศึกษาใน USILACS เพื่อหวังว่าจะได้ปริญญาตรีจากสหรัฐอเมริกาได้เนี่ยค่าเทอมหรือค่าบำรุงการศึกษาเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้จะต้องบอกคุณผู้ชมตามขั้นตอนจริงก่อนว่า ที่นี่เป็นสถาบันการสอนออนไลน์ 100% ที่จะประเมินหรือรับนักศึกษาเนี่ยจากค่าประสบการณ์ การทำงานจริงมาก่อน แล้วก็ค่อยแปลเปลี่ยนเป็นเครดิตทางการศึกษา ฉะนั้นแรกเริ่มเมื่อสมัครจะต้องมีค่าธรรมเนียมการประเมิน กับคณะกรรมการด้านการประเมินอย่างเป็นทางการของสถาบันนะครับ ชื่อว่า HESAP Review Committee ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายที่ 129 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คือประมาณ 4,000 บาท เมื่อผ่านแล้วเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์จ่ายค่าเทอม ถ้าไม่ผ่านไม่ต้องจ่ายเพราะจะไม่ได้เรียนฮะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ 2,495 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ กล่าวคือ 75,000 บาทไทยนะครับ เป็นการจ่ายครั้งเดียวจนกว่าจะจบปริญญา ซึ่งก็หมายถึงการสอบผ่าน 40 วิชานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าขยันมีคนจบได้แล้วภายในครึ่งปีหรือเร็วกว่า ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้ที่ต้องการปริญญาตรี สามารถจะได้โดยที่ผ่านการสอบอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ ดีที่โลกนี้มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถจะก้าวข้ามระยะทางที่ไกลมาก ๆ ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา แล้วเรียนจนจบปริญญาตรีที่นั่นได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะให้เว็บไซต์ไว้ เว็บไซต์ของ USILACS ก็จะอยู่ที่ usilacs.org นะครับ USILACS อย่าลืมเติม S ให้ด้วย ผมแนะนำแบบนี้ครับ ก่อนที่จะมีการสมัครจริง และเสียค่าประเมิน คุณสามารถจะส่งเอกสารหลักฐานที่มี หรือปรึกษากับเจ้าหน้าที่ก่อนได้เบื้องต้นนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะผ่านการประเมิน เพื่อนำไปสู่การคว้าปริญญาในอนาคตนั่นเองครับ